Muramasa ปรับใหม่บวก 80 พลังโจมตี บวก 500 พลังชีวิต ลด cooldown 10%เท่าเดิม สกิลติดตัวเจาะเกราะลดน้อยลงจาก 40%เหลือ 35%ค่ะ เคียวไม่มีลด cooldown แล้ว แต่ปรับใหม่ได้บวก 75 พลังโจมตี บวก 15%ความเร็วโจมตี บวก 500 พลังชีวิต สกิลติดตัวเป็นอมตะเมื่อพลังชีวิตต่ำ และป้องกันความเสียหายในระยะเวลาสั้นๆ เหมือนเดิม แต่จะวิ่งเร็วและโจมตีเร็วขึ้น 25%เป็นเวลา 0.75 วิ หากสะสมครบ 4 นาที จะเพิ่มเอฟเฟกต์เป็น 1.5 วิ cooldown 120 วิ ดาบแดง ปรับใหม่มีลด cooldown บวก 5%แต่พลังโจมตีจะถูกลดลงเหลือ 180 ส่วนสกิลติดตัวเหมือนเดิมเลยค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการเติม ROV ขอแนะนำ Gas Top Up ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund ใช้ Open ID ในการเติม การันตีผู้ใช้กว่า 200,000 จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจเติมเกมกดที่ลิงก์ค่ะ